สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นโชคเก้าชั้นไม้ดำนะคะ ดำม่วงนะคะดำม่วง เป็นลูกของ เชื้อด่างนะคะ มีเชื้อด่าง แต่ว่าน้องไม่ได้ด่างนะคะ น้องยัง ไม่ติดด่างไม่ด่าง ก็ต้องรอลุ้นตอนโตว่าจะด่างหรือเปล่า หรือบางทีผสมแล้วอาจจะได้ลูกของเขาด่างก็ได้นะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ยเขามีเชื้อด่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ด่างเนาะไม่ติดด่างค่ะ อาจจะได้ด่างตอนโตเหมือนประมาณเนี้ยค่ะ ด่างเขาจะมาตอนที่เริ่มโตแล้ว อันนี้ก็จะเริ่มด่างนะคะ มาดูกันค่ะมาดูกันค่ะว่ามีต้นไหนบ้างนะคะ ที่จะแบ่งปันนะคะ ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ ไม้ในกระถาง 10 นิ้ว ราคา 490 บาทรวมส่งนะคะ 490 บาทรวมส่ง ต้นแรกนะคะ ต้นแรกต้นที่ 1 ค่ะ นี่ค่ะ รากเยอะ รากเยอะรากดีนะคะ ไม้แบบดำดำดำน้ำดำแดงอ่ะดำแดงจริงๆอ่ะตัวนี้เป็นสายของมันเป็นโลกของทับทิมสยามอ่ะนะเชื้อสายของทับทิมสยามโลกผสมนะใช้คำว่าโลกผสม เป็นลูกทับทิมสยามไม่ได้ ใช้คำแบบนั้นไม่ได้นะคะ เป็นลูกผสมทีนี้เขาไม่ได้ด่างค่ะไม่ได้ด่างต้นนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่1 490 บาทรวมส่ง ไม้ใหญ่แล้วฟอร์มดีฟอร์มสวยแล้วนะคะ เอาไปโชว์หน้าร้านหน้าบ้านได้สำหรับโชคเก้าชั้นเขาเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคล ไม้ประดับเสริมดวงเสริมบารมีนะคะ ไม้มงคลระดับหนึ่งเห็นไหมคะเขามีเชื้อมีความเป็นแม่ค้าไม่กล้าบอกว่าจะมีเชื้อแดงความแดงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ 490 บาทรวมส่งกระถางที่1ค่ะ ต่อไปกระถางที่2กันค่ะ กระถางที่2 490 บาทหมายเลข2อันนี้ก็เป็นกระถาง10 นิ้วค่ะ เป็นกระถาง10 นิ้ว อันนี้จะดำมากกว่าต้นแรกต้นตะกี้นะคะ ต้นตะกี้ออกดำแล้วก็หลังใบเขาจะมีความเป็นแดงๆแต่อันนี้รู้สึกว่าจะดำเงาดำขลับกว่านะดำเงาดำมันกว่า ติดฝัก3 ฝักค่ะ ติดฝัก3 ฝักก็ผสมไปปลายไม่แน่ใจว่าจะได้ผสมด่างหรือเปล่านะ บางทีเขาอาจจะติดฝักตัวเขาเองก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ ก้านดำนะคะ ก้านดำเลยค่ะ เห็นไหมคะ แสงแบบแสงแรงมากก็ยังมีความดำอยู่จริงๆก้านของเขาอะดำติดฝักแล้ว3 ฝักนะคะต้นนี้เพียง 490 บาทรวมส่ง ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ ไม้ในกระถาง 10 นิ้ว ฟอร์มดีฟอร์มสวยนะคะเอาไปไว้ในสวนเผื่อบางที ไม้ของเราไม่มีเกสรที่จะผสมอะค่ะ ก็ป้ายพวกนี้ไปนะคะบางทีบาน มันเกสรตัวผู้มันไม่พร้อมกันเวลามีเกสรตัวเมียนะก็ป้ายไปป้ายไว้ในสวนมีต้นไหนก็ป้ายไว้ก็แล้วกันเนาะแต่ถ้าเลือกผสมตัวด่างได้ก็ใช้ผสมตัวด่างเอาแต่ตัวนี้ก็ไปเข้ากับไม้ด่างขาวอะนะ เขียวขาวเหลืองอะผสมตัวนั้นมันจะได้ไม้สีไม้ color นะคะ อ่ะต่อไปนะคะไปที่กระถางที่3อันนี้กระถางที่2แล้วนะ490 490 บาทรวมส่งค่ะ ต่อไปนะคะ490 บาทหมายเลข3คือน้องมีเชื้อดำมากอะต้นเนี้ย แม้กระทั่งเกสรแม้กระทั่งฝักก็ยังดำดำขลับเลยนะคะเห็นไหมคะจริงๆแสงมันสะท้อนมากแต่จริงๆคือดำมากเลยนะคะดำดำจริงๆต้นนี้มีเชื้อดำดำดีอยู่ค่ะแต่ว่าใบอ่ะไม่ได้ถึงกับว่าจะดำมากแต่เกสรของเขาอ่ะฝักของเขาอ่ะ ดำก้านดำดีนะคะตัวนี้ก้าน ก็โอเคอยู่นะคะ490 บาทหมายเลข3ทรงใบดีทรงใบสวยเห็นไหมความเป็นสีดำไม้ดำไม่มีตำหนิอ่ะ เพราะว่า เขาจะไม่ เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายไม่มีตำหนิเลยตัวนี้นะคะ อายุไม้เยอะแล้วนะคะอายุไม้ตัวนี้ประมาณ2 ปี 2 ปีกว่าแล้วเพียงแค่ว่าแบบอั้นกระถางมากๆดูรากของเขา อายุอายะมากเลยค่ะรากนี่ เยอะมากเพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้จริงๆอ่ะคือกะว่า จะเปิดแบบราคาเบาๆจริงๆเรา รอว่าเขาจะแบบ ด่างจะมาไหมนะคะด่างจะเข้าไหมอะไรเงี้ยก็คือรอมาหลายใบแล้วยังไม่เห็นเข้าก็แสดงว่า ไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้ลุ้นแล้วก็เลยปล่อยออกไปนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ490 บาทเบอร์3นะคะเบอร์3 490 บาทต่อไปเบอร์สุดท้าย490 บาทเบอร์สุดท้ายค่ะ เบอร์นี้ไปก่อนเขาเลยดีกว่ามั้งนี่ ด่างมาด่างเข้าอยู่ค่ะ ด่างเข้า ใบนี้ก็ด่างเข้า อันนี้ก็ด่างเข้านะคะเห็นไหมคะอันนี้ด่างเข้าแล้วแต่ก็คงจะได้ไม่เยอะมากมายอะนะแต่ว่าลูกของเขาอาจจะได้ด่างดีนะคะถ้าเราไปผสมอะฝักตัวเนี้ยอย่างน้อยอาจจะมีด่างสัก 2-3 ต้น5 ต้นแหละ ยังไงสักก็มีด่างเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีเชื้อด่างอยู่แล้วนะคะพ่อแม่ของเขาอะด่างแต่เขาไม่ได้ด่างคือได้ด่างน้อยได้ด่างมาน้อยมากนะคะก็เลย เปิดในราคาเบาๆอันนี้แบ่งปันกันไปต่อขายในนาม ด่างน้อยๆนะคะด่างน้อยๆนะคะเชื้อด่างนะคะแต่ด่างน้อยๆนะคะตัวนี้นะคะเพียง490 บาทนะคะ490 บาทเบอร์4ต้นนี้ไปก่อนเขาเลยจริงๆนะต้นนี้นะน่าเก็บน่าเอาเพราะว่าราคาแค่นี้ต้นใหญ่มากเลยอ่ะด่างมาทุกใบอยู่นะคะด่างมากด่างน้อยด่างดีอยู่นะ ด่างมากด่างน้อยด่างแบบไม่แน่ใจว่ามันจะเยอะไหมมันจะเข้าเยอะไหมนะคะก็รอดูอันนี้ก็กระจัดกระจายประปรายคือมันไม่ได้เข้าเยอะมากแบบว่าให้ได้ลุ้นว่าใบต่อๆไปมันจะได้เยอะเนาะมันได้แบบพอดีพอดีเหมือนกันน่ะนิดๆหน่อยๆกระปิดกระปอยเอาน่ะเนาะตัวนี้490 บาทนะคะ490 บาทกระถางที่4ติดฝักนะคะติดฝัก1ฝักฝักดีอยู่นะคะฝักดีฝักสวยฝักสมบูรณ์อยู่นะใช้ได้ระดับหนึ่งนะไม้ในกระถาง10 นิ้วนะคะไปเปลี่ยนเป็น15 นิ้วเลยก็แล้วกันนะคะไปตั้งฟอร์มเป็น15 นิ้วจริงๆไม้ดำก็สวยดีนะคะก็สวยดีโชว์หน้าร้านหน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้สองข้างเนี่ย490 บาทเนี่ยเอาแบบว่า2กระถางอย่าเอาไป2กระถางเลยปลูกไว้หน้าบ้านซ้ายขวาเป็นไม้มงคลนะคะโชคเก้าชั้นแค่ชื่อก็สุดยอดแล้วนะคะเป็นไม้มงคลระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะใช้ได้อยู่นะคะ 0993170133 นะคะ 0993170133 นะคะก็โอเคอยู่นะคะสวยงามระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะใช้ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับต้นนี้นะคะเอาไปเสริมประดับสวนเอานะคะสำหรับต้นนี้นะคะ โอเคนะคะสนใจก็ทักมานะคะโทรมาทักมาได้นะคะพร้อมส่งนะคะยินดีมากๆเลยนะคะสำหรับ4ต้นนี้ใช้ได้เลยนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ